ณตอนนี้ประเด็นก็คือว่าท่านไม่ได้มีอำนาจอย่างนั้นท่านสามารถจะแต่งตั้งผบตรได้อย่างเดียวท่านไม่มีอำนาจแต่งตั้งผู้กำกับท่านไม่มีอำนาจอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยมวลรวมของการไม่มีอำนาจนี้เท่ากับว่าสิ่งที่นายกพูดเนี่ยอย่าไปเอาสาระว่ามันจริงเลย
จริงๆแล้วท่านกระจอก
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องกระจอกมันเป็นเรื่องไม่มีอำนาจทางกฎหมาย มันไม่ใช่เรื่องกระจอกแต่ประเด็นที่ผมอยากถามคุณผู้ชมก็คือว่าคุณมีความรู้สึกว่านี่คือประเทศไทยนายกตาม paper อ่ะไม่มีอำนาจทำเรื่องนี้ซะหน่อยเพราะฉะนั้นที่พูดอ่ะไม่จริงเอาอยู่อ่ะ นี่ประเทศไทยด้วยความน่าสนใจของประเด็นเรื่องตั๋วสมหวังผิดหวังขอมาเยอะผิดหวังมากกว่าสมหวังแต่ก็มีคนสมหวังได้อยู่อะไรก็ว่าไปเนี่ยเท่าที่ผมสรุปประเด็นมาซึ่งน่าสนใจมากนะเรื่องที่เอาไว้โต้เถียงว่าเรื่องเหล่านี้ไม่จริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวนายกจะหมายความเช่นนั้นเนี่ย
อืม
มันมีวิธีใช้ในลักษณะแบบนี้คือในเมื่อในความเป็นจริงแล้วอ่ะนายกไม่ได้มีอำนาจที่จะไปทำเช่นนั้นเท่ากับว่าสิ่งที่นายกพูดอ่ะมันจะจริงไปไม่ได้หรอกโดยมากอ่ะการถกเถียงเป็นประเด็นนี้แต่สิ่งที่สงสัยก็คือว่าแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วนายกพูดอย่างนั้นทำไม
อืม
ตั้งแต่แรก
อืม
แต่ณตอนนี้ประเด็นก็คือว่าท่านไม่ได้มีอำนาจอย่างนั้นท่านสามารถจะแต่งตั้งผบตรได้อย่างเดียวท่านไม่มีอำนาจแต่งตั้งผู้กำกับท่านไม่มีอำนาจอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยมวลรวมของการไม่มีอำนาจนี้เท่ากับว่าสิ่งที่นายกพูดเนี่ยอย่าไปเอาสาระว่ามันจริงเลย
จริงๆแล้วท่านกระจอก
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องกระจอกมันเป็นเรื่องไม่มีอำนาจทางกฎหมาย มันไม่ใช่เรื่องกระจอก
โอเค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 
Easy อ่ะ
ผมพูดเรื่องไม่มีอำนาจอะไร
เออโอเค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 เออครับผม
มันไม่ใช่กระจอก
Right.
มันเท่ากับว่า
โทษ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 
ไม่ว่าใครก็ทำไม่ได้มันไม่ใช่ว่าเฉพาะคนนี้จึงทำไม่ได้
อ่าโอเคเออโอเคโอเคโอเค
โอ้โทษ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 
เออ
นั่นแหละแต่ประเด็นที่ผมอยากถามคุณผู้ชมก็คือว่าคุณมีความรู้สึกว่านี่คือประเทศไทยนายกตาม paper อ่ะไม่มีอำนาจทำเรื่องนี้ซะหน่อยเพราะฉะนั้นที่พูดอ่ะไม่จริงเอาอยู่อ่ะ นี่ประเทศไทยด้วยเอาอยู่อ่ะ
This is Thailand นะ
จอนฉันอยากไปอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นน่ะ What What can I do?
<laughs> ถามใครได้บ้างอ่ะ
มันคือพอยของผมคือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้แต่การใช้ข้ออ้างลักษณะในการโต้เถียงว่าเพราะนายกไม่มีอำนาจตรงนี้ถึงแม้ว่านายกจะพูดให้รู้สึกว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายหรอก
แต่
เอาอยู่เหรอ
อืม
คอนเทนต์คอนเทนต์เถียงนี้เอาอยู่จริงเหรอ
คือฉันเป็นนายกฉันต้องแกล้งตายแล้วนะจุดเนี้ย
เออ
ใช่